ใหญ่ที่สุดท็อปที่สุดของ Yamaha เอ็ม จี Series นะครับ ตัวนี้คือ เอ็ม จี ยี่สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับสำหรับคนที่ใช้ช่องสัญญาณเยอะๆนะ ใช้ไมค์เยอะๆ อย่างพวกห้องประชุมห้องสัมมนานะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย หรือว่าร้านอาหารร้านไหนที่มีเครื่องดนตรีจำนวนเยอะๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ได้เลยครับ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีช่องสัญญาณเชื่อมต่อ Input ทั้งหมด ยี่สิบ ช่องนะครับ แบ่งไปด้วย สิบสอง ช่องที่เป็น Mic Line Input แบบ combo นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบบ Stereo Input เนาะพ่วงกับเสียบไมค์ได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดจะเสียบไมค์จริงๆเนี่ยตัวนี้จะได้ถึง สิบหก ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัว อี คิว นะครับ จะมี Mid Sweep อี คิว ให้ด้วยนะครับสำหรับปรับความถี่เสียงกลางเวลาที่เรา อี คิว นะครับ ก็จะมีตัวคอมเพรสเซอร์ให้มามากถึง แปด Channel Compressor เลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆนะ ในส่วนของช่องสัญญาณ Output นะครับ ก็จะมี Stereo หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็มี Group Bus ให้อีก สอง ช่องนะครับ รวมถึง Aux Output ทั้งหมดที่มีให้นะครับ ก็คือ สี่ Aux รวม Effect เลยนะครับผม โดยที่ Aux สามเนี่ยปรับ Pre Post ได้ด้วยนะ ทีนี้มาดูช่องเชื่อมต่อด้านหลังกันบ้างครับ ก็จะมี Stereo Output เนี่ยสองช่องแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องเสียบแบบ Jack ที เอส ที อาร์ เอส ก็ได้นะครับ มีช่อง Monitor Out นะครับสำหรับเสียบลำโพง Monitor ในห้องนะครับ หรือว่าเป็นช่อง Aux Send ทั้งหมด สี่ Aux ตามที่บอกเนี่ยตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี group out ให้ทั้งหมด สี่ กรุ๊ปด้วยกัน เอ็ม จี ยี่สิบ เอ็กซ์ ยู ก็ต้องมาพร้อม ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบคอมพิวเตอร์เพื่ออัดบันทึกเสียงหรือว่า live stream ส่งเสียงเข้า online conference ได้ผ่านสาย ยู เอส บี เลย ใครที่เป็นสายอัดเสียงสายสตูดิโอนะครับ มีโปรแกรมแถมให้ฟรีๆเลย